การใช้ชีวิตเพียงลำพังเป็นประสบการณ์ที่หลายคนต้องเผชิญในช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตไม่ว่าจะเป็นการย้ายออกจากบ้าน เพื่อเริ่มต้นชีวิตในเมืองใหญ่การเลือกที่จะอยู่คนเดียวเพื่อค้นหาความสุขในชีวิต หรืออาจเป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ การใช้ชีวิตเพียงลำพังมีทั้งข้อดี และข้อเสียขึ้นอยู่กับมุมมอง และการปรับตัวของแต่ละคน ข้อดีของการใช้ชีวิตเพียงลำพัง 1. การพึ่งพาตนเอง เมื่อคุณใช้ชีวิตเพียงลำพังคุณจะได้เรียนรู้ ที่จะจัดการชีวิตด้วยตนเอง ตั้งแต่การจัดการเงินการทำอาหารไปจนถึงการซ่อมแซมสิ่งของต่างๆ ในบ้านการพึ่งพาตนเองเป็นทักษะที่มีคุณค่า และสามารถนำไปใช้ในทุกด้านของชีวิต 2. เวลาและพื้นที่ส่วนตัว การใช้ชีวิตเพียงลำพังทำให้คุณมีเวลา และพื้นที่ในการคิดพิจารณา และพัฒนาตนเองตามที่คุณต้องการคุณสามารถใช้เวลาทำกิจกรรมที่คุณชื่นชอบ หรือพัฒนาทักษะใหม่ๆ โดยไม่ต้องกังวลถึงความต้องการของผู้อื่น 3. การพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ เมื่อคุณอยู่คนเดียวคุณอาจจะมีเวลามากขึ้น ในการสำรวจความคิดสร้างสรรค์ของคุณการอยู่ในสภาพแวดล้อมที่สงบเงียบสามารถกระตุ้นให้เกิดไอเดียใหม่ๆ และทำให้คุณได้คิดลึกซึ้งมากขึ้น ข้อเสียของการใช้ชีวิตเพียงลำพัง 1. ความรู้สึกเหงา การใช้ชีวิตเพียงลำพัง อาจทำให้คุณรู้สึกเหงาได้ โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่คุณต้องการใครสักคนเพื่อพูดคุย หรือแบ่งปันประสบการณ์การเหงาอาจนำไปสู่ความเครียด และความซึมเศร้าได้หากไม่ได้รับการจัดการอย่างเหมาะสม 2. ขาดการสนับสนุน ในสถานการณ์ที่คุณต้องการความช่วยเหลือ หรือคำแนะนำการไม่มีใครอยู่ข้างๆ อาจทำให้คุณรู้สึกว่าต้องเผชิญกับปัญหาตามลำพัง ซึ่งอาจทำให้การตัดสินใจหรือการแก้ปัญหายากขึ้น 3. ความกดดันในการจัดการทุกอย่างเอง การใช้ชีวิตเพียงลำพังหมายความว่า คุณต้องรับผิดชอบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการจัดการการเงินการทำงานบ้าน หรือการดูแลสุขภาพของตนเองการแบกรับหน้าที่ทั้งหมดนี้อาจสร้างความกดดันได้ วิธีการปรับตัวและทำให้ชีวิตเพียงลำพังมีความสุข เชื่อมต่อกับผู้อื่น ถึงแม้ว่าคุณจะอยู่คนเดียว แต่การรักษาความสัมพันธ์กับครอบครัว เพื่อน หรือเพื่อนร่วมงานเป็นสิ่งสำคัญ คุณสามารถใช้เทคโนโลยีในการติดต่อกับคนที่คุณรัก และพบปะกับพวกเขาในเวลาที่เหมาะสม สร้างกิจวัตรที่ดี การมีกิจวัตรประจำวันที่สมดุล เช่น การออกกำลังกาย การทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ และการทำงานที่มีเป้าหมายจะช่วยให้คุณรู้สึกมีความหมาย และมีชีวิตชีวามากขึ้น พัฒนาตนเอง ใช้เวลาเพียงลำพังในการพัฒนาทักษะใหม่ๆ หรือตั้งเป้าหมายใหม่ ในชีวิตการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะช่วยให้คุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณก้าวหน้า และมีการเติบโตอยู่เสมอ การใช้ชีวิตเพียงลำพังอาจเป็นประสบการณ์ที่ท้าทาย แต่หากคุณสามารถปรับตัว และมองเห็นข้อดีของมันคุณจะพบว่าการอยู่คนเดียวสามารถนำมา ซึ่งโอกาสในการพัฒนาตนเอง และค้นพบความสุขในแบบที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน